พบมนุษย์ประหลาดอาศัยอยู่ในรูนานกว่า ยี่สิบ ปี มีมนุษย์ประหลาดขุดรูอยู่ใต้ดินมากกว่า ยี่สิบ ปี จากการตรวจสอบพบว่าบ้านหลังนี้มีลักษณะคล้ายกระท่อมนา ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ มีชายอาศัยอยู่ สาม คน ที่บ้านเลขที่ สี่สิบสอง ทุ่งนาบ้านยางน้อย หมู่ สอง ตำบลตองปิด อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ มีมนุษย์ประหลาดขุดรูอยู่ใต้ดินมากกว่า ยี่สิบ ปี ชื่อนายสวยใจแจ้ง หรือชื่อเล่นว่านายแมน อายุ เจ็ดสิบ ปี มนุษย์รูที่ทำตัวประหลาด โดยนายแนนได้ขุดรูลงไปใต้ดินลึกราว สองจุดสอง เมตร แปดสิบ เซน กว้างราว สอง เมตร ปากรูมีขนาดยาวเท่ากัน ห้าสิบ เซนติเมตร จะหย่อนตัวลงไปนอนพัก และเมื่อหิวข้าวก็จะขึ้นมาจากรูมากิน และรีบลงไปนอนพัก เช่นนี้ตลอดทั้งวันทั้งคืน และไม่ยอมที่จะพบหน้าผู้คน จะยอมพูดคุยและพบกับเพื่อนๆที่อยู่บ้านเดียวกันเพียง สองถึงสาม คนเท่านั้น นายผายพี่ชายคนโตเล่าไว้เล่าให้ฟังว่า น้องชายตนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ได้ทำตัวประหลาดหลบหน้าผู้คน แม้กระทั่งตนเองที่เป็นพี่ชายไม่ยอมพูดยอมจาด้วย และได้อาศัยกระท่อมร้างข้างบ้านตนขุดดินลก ขุดดินลึกไปเป็นแอ่งหลุมลึก และชอบที่ลงไปนอนพักในหลุม ไม่ยอมที่จะอาบน้ำ ตนถามก็บอกเพียงว่าชอบและไม่อยากให้มายุ่ง นานๆ สองถึงสาม วันจะขึ้นมากินข้าวครั้งหนึ่ง แต่ต้องเป็นช่วงเวลากลางคืน เนื่องจากเขาไม่ชอบแสงสว่าง พอหลังจากกินข้าวกับตน ที่ทำไว้บนหลังบ้านใหญ่เสร็จแล้ว ก็จะรีบลงรูไปนอนอย่างเดียว งานการไม่ทำ มีเพื่อนๆเขามาเล่นด้วย หากเป็นเพื่อนสนิทก็จะขึ้นมานั่งพูดคุยด้วยที่ปากรู แล้วก็กลับลงไปเช่นเคย เสื้อผ้าก็ไม่ยอมที่จะใส่ น้ำก็ไม่อาบ สวมใส่เพียงกางเกงตัวกางเกงในตัวเดียว ตนเห็นว่าไม่เป็นอะไรก็เลยไม่อยากยุ่งจึงปล่อยไปตามปกติ